สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร
หัวหน้าหวัดดีจ้า พอดียายมาสอบถามเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรน่ะจ้า ต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่คะ
ยายได้เตรียมเอกสารที่ใช้ประกอบในการขึ้นทะเบียนมาครบหรือยังคะ
ยายมีเอกสารส่ำนี้อะจ้า แม่นครบบ่ ลองหัวหน้าลองเบิ่งให้ยายแหน่
ไหนขอดูหน่อยซิ เอกสาร เอกสารก็เอามาไม่ครบ ขาดอีกตั้งหลายอย่าง หลายอย่าง
ขาดอิหยังแหน่จ้าหัวหน้า
และยายก็ไม่ได้กรอกอะไรมาเลย เซ็นสำเนาถูกต้องก็ยังไม่ได้เซ็นมาเลยเนี่ย แล้วจะให้ขึ้นยังไง
สิแม่นยายลืมอะจ้าหัวหน้า หัวหน้าแนะนำได้บ่เฮ็ดจั่งใดแหน่
เอากลับไปก่อน เอากลับไปก่อน ขึ้นทะเบียนอะไรอะไรก็ไม่เขียนมาสักอย่าง แล้วจะให้ขึ้นได้ยังไงเนี่ย น่าเบื่อมากเลยแบบนี้น่ะ
อือ สิเฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้จั่งสิได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร เพิ่นก็คือบ่แนะนำอิหยังเลย ยายสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้หึ รึสิต้องกลับบ้านไปก่อน
เราควรจะทำยังไงดีนะ หรือว่าต้องช่วยดี พี่บุ๋มคะ หนูว่าเราควรจะช่วยคุณยายดีไหมคะ
ถ้าเราช่วยแบบนี้งานที่เรากำลังทำอยู่ก็ไม่เสร็จสักทีสิ
อ้าวคุณยาย
หวัดดีจ้าหัวหน้า
สวัสดีครับมีอะไรให้ช่วยไหมครับ
พอดียายมาขึ้น อั่น ทะเบียนเกษตรกรแหมจ้า ต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่
อ๋องั้นคุณยายเชิญทางนี้เลย
เนี่ยจ้าหัวหน้า เบิ่งให้ยายแหน่เฮ็ดจั่งใด
อ๋อครับเดี๋ยวผมดูให้ อ๋อ คืออย่างนี้นะครับยาย การขึ้นทะเบียนต้องมี แบบขอขึ้นทะเบียนนะครับอย่างแรกเลย
แบบขอขึ้นทะเบียนเป็นจั่งใดจ้า
นี่นี่หน้าตามันเป็นแบบนี้ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ
อื ม
ยายต้องกรอกข้อมูลก่อน ข้อมูลก็คือข้อมูลส่วนตัวของยาย
จ้า
กรอกข้อมูลแล้วก็แนบเอกสาร จะมีสำเนาบัตร สำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็ สำเนาเอกสาร ที่ดินที่คุณยายทำการเกษตรอยู่
จ้า
นะครับ คุณยายเตรียมมาไหม
อั่น ยายเอาอยู่ในหั้นน่ะจ้า มีบ่จ้าหัวหน้า
เดี๋ยวผม
ยายบ่รู้ว่าเตรียมมาครบบ่
อ๋อ เตรียมมาอยู่นะครับแต่ทีนี้มันยังขาดอยู่อีกนิดนึง
อืม ขาดอิหยังจ้า
คือ หนึ่งพิกัดแปลง
อ
พิกัดแปืลงนะครับ
ม
พิกัดแปลง x y ตรงที่เราปลูก แล้วก็เราจะรู้ได้ไงว่าเราปลูก ต้องมีคนรับรอง
ผู้ใดจ้า
ผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านอ๋อจ้ะ
ใช่ครับ นะครับ ให้ยายไปกรอกข้อมูลและแนบเอกสารตามที่ผมบอกไปนะครับแล้วเอากลับมาส่ง
จ้า
นะครับ
จั่งซั้นเดี๋ยวยายกลับไปเตรียมเอกสารให้ครบกรอกเรียบร้อยเดี๋ยวยายเอามาส่งใหม่เด้อจ้าหัวหน้า
ได้ครับ
ค่ะ เอกสาร
อ๋อยินดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ
จั่งซั้นมื้อนี้ยายกลับก่อนเนาะแล้วมีค่าใช้จ่ายบ่จ้า
ครับผม ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
โอ
ยินดี้ให้บริการอย่างเต็มใจนะครับ
จ้าจั่งซั้นขอบคุณหลายๆจ้าหัวหน้าเดี๋ยวยายมาหาใหม่เด้อ
ครับ ครับผม
จ้า
วินัยของข้าราชการไม่ได้อยู่แค่ในกฎระเบียบ แต่อยู่ในหัวใจที่พร้อมรับใช้ประชาชน
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชกา
มื้อนี้บ่แล้วบ่จ้า
ร
บอกค่ะ
และได้ทำภา
อืม เอาเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นไง
ระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย